สวัสดีครับ มาพบกันอีกนะครับกับ EP ที่ 2 นะครับ วันนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับการเดินสายไฟบนเพจนะครับ ก็ตัวนี้ผมก็จะทำเป็นแบบ เพจไม่ย้ายนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ด Game Audio นะฮะ แท้ไม่แท้ก็เห็นเขาว่าตรงนี้นะครับ ที่บอกว่ามีคำว่า Game Audio อยู่นะครับ เป็นระบบ 2.1 นะ มาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดอุปกรณ์บนบอร์ดก่อนนะครับแหมลิ้นพันกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัว แจ็ค DC นะครับ นะมีตัวผู้กับตัวเมีย ตัวผู้เนี่ย แก้ไขนะครับ ก็คือเป็นตัวเมีย มีหมาด้วย เป็นตัวเมียนะครับ ซึ่งตรงกลางเนี่ยก็เป็นขั้วบวกนะครับ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยจะเป็นกาวก็คือขั้วลบนั่นเองนะฮะ แล้วชุดนี้ก็จะเป็น AUX นะครับ เราสามารถซื้อแบบสำเร็จมาก็ได้นะครับ ที่มันแบบเป็นแจ็คตัวนี้นะฮะ ตัวเนี้ยแล้วก็สำเร็จมาเลย นะฮะ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมตัดออก เพราะว่ามันยาวจัด เราจะเดินเพจแบบ เห็นสายไฟน้อยที่สุด แล้วก็เป็นชุด แอมนะครับ ที่เข้ากับบอร์ดพอดีพอดีนะฮะ แล้วก็ในบนปริ้น บนเพจตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัว LED นะครับ แสดงสถานะนะฮะ แล้วก็ตุ่มเช็คสถานะ ครับผมกดติดปล่อยดับนะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้ รู้สึกว่าจะทนกระแสได้สูงนะฮะ เวลาซื้อเราก็ดูด้วยนะครับว่าเอาที่ทนกระแสได้สูงๆนะ มันจะได้ไม่เสีย มาเรามาดูการเดินสายกันดีกว่าครับ อันนี้บางส่วนเนี่ยผมก็ทำการ เดินสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะใช้เวลาเยอะนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบาย รายละเอียดการเดินนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเดินสายหรือว่าจะใส่แอมนะฮะ เราต้องทำการ ติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ไฟ LED AUX แล้วก็เป็นสาย DC ตัวนี้ครับ หัว DC ตัวเนี้ย นะฮะ ครับผม แล้วก็ ยิงด้วยปืนกาวนะครับ ก็ยิงให้มันเนียนๆนะครับ เพราะว่าเป็นการป้องกันลมรั่วด้วยออกจากเพจนะครับ ยิงกาวนะครับ LED ตัวนี้เป็น LED ที่แปลงขึ้นมานะครับ จากตัวไฟเช็ค สถานะเลือกเซลล์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราวางท่าลงไปเนี่ย 1มันไม่เนียน 2มันไม่ตรงนะครับ ครับผม แต่สำหรับบางเพจเนี่ยก็ใช้ได้นะ แต่ตัวนี้มันใช้ไม่ได้ ก็เลยมีการ modify ด้านหลังขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยว ด้านหลังนะครับ ก็จะมีการต่อนะฮะ ให้ดูเป็นครั้งต่อไปเนาะ โอเค เรามาดูการเดินสายก่อนเลยครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะแปลงอย่างนี้นะครับ ผมจะใช้ไฟลบนะครับ เป็นไฟที่เอาไป เป็นสะพานไฟนะครับ เป็นไฟลบนะครับ ก็จะเอาสายไฟลบเนี่ย วิ่งไปที่ ขา แจ็ค DC นะครับ เห็นไหม นี่นะไฟลบวิ่งมานะครับ คราวนี้เราก็ฝั่งนี้ ถ้าเปิดสวิตช์ก็คือเอาไปใช้งานเนาะ แล้วก็ตัวไฟ status ตรงนี้นะครับ ก็จะมาเข้า ที่ สวิตช์เช็คด้านหลังนะฮะสวิตช์เช็ค แล้วก็อีกขาหนึ่งก็จะเข้าตัวไฟลบของตัว LED เช็คเนี่ยนะครับ ตัวนี้ ส่วนขาบวก ของ LED นะครับ ก็คือก็เข้าไปที่ DC บวกนะครับ ตรงๆเลย นี่นะฮะตรงๆเลย แล้วก็สองสายนี้ ที่ผมต่อขึ้นมาก็คือจะเอาไว้ต่อแบตนะครับ ต่อรอยไว้นะ ต่อรอยไว้ต่อแบตนะครับ ตัวนี้ ส่วน สายที่เราเอาไปใช้งานนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะฮะที่เราไปใช้งานเนี่ย ผมก็ลอดตัวนี้มา ลอดขาตัวนี้มา แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินผ่านตัวนี้ แล้วก็ ทำมันโผล่ขึ้นมาตรงนี้ เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว DC Jack เนาะที่เราใช้ตัว DC เสียบนะครับ ตัวนี้นะฮะ แต่ว่าเราจะไม่เสียบ เราจะปล่อยมันโล่งๆเลยครับ เราจะทำการ เชื่อมเข้าณจุดนี้นะครับ เพราะว่าจุดนี้ก็คือเป็น DC เหมือนกันนะ เนี่ยฮะ นะ DC บวกแล้วก็ลบนะครับ เดี๋ยวเอาเข้าตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวส่วน ไฟบวกนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาพ่วงจากตรงนี้นะครับ พ่วงจากตรงนี้ให้มันใกล้ๆนะ ให้มันเดินสายใกล้ๆ ก็จะไม่ยุ่งกับชุดนี้แล้ว ชุด DC ตัวเนี้ย จะให้มันมีแค่4สายนี้ ให้มันแข็งแรงนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเอาจากตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาที่ตัว บวกขานี้นะครับ ดูลายแผ่นปริ้น โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปต่อสายก่อนครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาบอกอีกทีนะ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำการต่อสาย DC เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นนะฮะ ผม มาฝากตัว ขั้วบวกไว้กับตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตัวนี้ที่ตัวเช็คสถานะแบตนะ แล้วก็มาเข้าที่ขาบวก ตัวนี้เลยนะครับ ตัว supply นะฮะ ไฟเข้า แล้วก็ลบนะครับ นี่ฮะ ลบนี่นะครับ ลบเนี่ยคือวิ่งมาจากขาลบที่เราเปิดใช้งานนะฮะสวิตช์เปิดอันนี้ปิดแล้วเปิดปึ้งข้างบนใช่ไหม โอเค ส่วน AUX ก็ต่อตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ตัว AUX ที่เป็นแจ็คนะครับเราก็ทำการต่อตรงนี้ได้ครับ นะ L in R in แล้วก็ ground นะครับ ground อยู่ตรงกลางนะครับ L และ R โอ้โหหมาเห่าอีกแล้ว เมื่อกี้ไม่ไลฟ์ไม่เห่า นะฮะ เดี๋ยวเรามาเช็คก่อนดีกว่าว่าเราเนี่ยทำการเดินสายไฟเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะก็คือโดยการ เอาไฟ DC นี่เลย มาตรวจสภาพมาเช็คนะครับ ตัวนี้ผมติ๊กไว้ที่ตัว4เซลล์นะครับ นะฮะ4เซลล์ตัวนี้มันเลือกเซลล์ได้นะครับเป็น4เซลล์นะผมเลข4นะฮะ เลข4ก็คือประมาณ 16.8 โวลต์ นะแต่ว่าตัวเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณ 12.6 นะครับ นะเดี๋ยวมาเช็คกันแสดงว่า ถ้า 12.6 เนี่ยมันจะไม่เต็ม ต้องดูฝั่งนี้สิ มันก็จะไม่เต็มเนาะมันก็จะได้ประมาณสัก2ดวงหรือ3ดวงนะครับ เรามาเช็คกันดีกว่า ว่าเราต่อถูกหรือเปล่า เก็บแล้ว เรากดเช็คเลย นั่นโอเค แสดงว่าเราต่อถูกนะครับขาบวกขาลบอะไรพวกนี้ อันนี้คือการเช็คนะครับเวลาเราต่อเสร็จเนี่ยหรือว่าบางทีเนี่ย ถ้าเราไม่มั่นใจนะเราอย่าเพิ่งต่อชุดแอมนะครับ ป้องกันแอมพังนะครับ โอเคพอเราเดินสายเลยเรียบร้อยแล้วต่อไปคือการเก็บสาย เก็บสายก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ บางท่านก็ทำการเอากาวตาช้างหยอดเป็นกาวร้อนเนาะเป็นกาวร้อนหยอดนะครับหยอดให้มันติดกับตัวเพจนะครับ นะฮะหรือบางท่านเนี่ยก็จะเอาปืนกาวมายิงนะครับยิงติดยิงติดไว้ แล้วก็ มี cable tie ก็ได้นะครับได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะครับ อย่างผมเดี๋ยวผมจะใช้กาวร้อนในหยอดนะครับ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปผมก็ไปทำการเดิน ให้เป็นระเบียบอีกทีนะฮะ ก็ เนี่ยฮะเวลามอง เข้าไปนะครับมันจะประมาณนี้มองไม่ค่อยเห็นอะไรนะ สายไฟมันจะไม่ระโยงระยางมั่วตัวครับจะเห็นแค่เดี๋ยวตอนเรา ที่เราเอาลงตู้แล้วนะครับจะเห็นสายไฟที่เข้านะครับ ถามว่าการเดินสายไฟมันดียังไง มันดีต่อใจครับ <laughs> ป่ะแล้วครับวันหนึ่งเนี่ยสมมติว่าถ้าเรามีลูกค้าซื้อไปนะเราไปเปิดดูอย่างเงี้ย เปิดดูแปลว่ามันมีปัญหาเนาะพอเปิดมาเจอโอ้โหสายมั่วตัวไปหมดนี่เขาก็รู้สึกไม่ดีเนาะ อย่างเราเนี่ยพอเราเห็นแล้วก็โอ้สบายตาดีเวลาซ่อมบำรุงอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายนะครับ โอเคครับถ้าใครมีแนวคิดดีๆหรือว่าทำการเดินสายสวยๆก็เอามาแชร์กันได้นะครับ ครับผมก็ครูพักลักจำนะครับ EP ที่ 2 นะฮะ by PingPong ก็ขอจบการ นำเสนอเนาะเป็นการนำเสนอแล้วกัน เพราะว่าเราไม่ได้ทำตลอดให้ดู เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปก็ จะเอาไปลงตู้นะครับ ติดกับตู้นะฮะเดี๋ยวโปรดติดตามชมตอนต่อไปครับผม บ๊ายบาย